สองอันเลยพูดง่ายๆนะครับ ผมซื้อมา ได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะฮะ มาประมาณเออประมาณห้าเดือนได้นะ เอามาให้ลูกเล่นแล้วพอดีตอนรับของมา ผมไปลองแล้วแล้วผมล้ม ก็เลย เจ็บตัวนิดนึงก็เลย รอหายนะฮะสามเดือน แล้วก็พา ลูกชายไปเล่นนะฮะก็ซื้อมา เนี่ยอันนี้สองบอร์ดแรก ที่ซื้อมา เนี่ย ผมว่าโอเคงานก็สวยนะครับ แต่ว่าคุณภาพมันก็ ใช้ได้นะฮะไม่ถึงว่าแท้นะเราแค่เอามาลองให้ดูว่าลูกเรา จะเล่นหรือเปล่านะจะได้ไม่ต้อง เสียเงินมากนะฮะ แต่ก่อนที่ยังไม่ฮิตนะฮะแต่ก่อนที่ซื้อมาเนี่ยสองแผ่นเนี่ยผมซื้อมาในราคา เท่าไหร่วะเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะตอนนี้มันขึ้นละ มาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะฮะ มีลูกปืนด้วยนะครับ อยู่ในนี้เลยเขาประกอบมาให้เสร็จ เราแค่ใส่ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะเดี๋ยวให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ
พ่อครับหนูเดินได้แล้วนะ
ต้องถลายได้ด้วย ถลายยาวๆแบบพ่อ วืดวืดวืดอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ โอเค นะเราอยากได้ละ อ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
เราอยากได้จังเลย
นี่ นี่ ล้อเขาก็ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเรียว ก็แตกต่างนะครับ ระหว่างของแท้ของเทียมนะฮะ แต่เนี่ยเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องซีเรียสว่าของแท้ของเทียมนะฮะ แค่แบบพกไป ถ้าเป็นยี่ห้อหน่อยก็แบบเหมือนว่าเท่ๆอะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้ก็คือมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกฮะ มันก็ไขได้เหมือนกัน นะครับ สวยดีผมว่านะ นี่ โอเคพอดีลูกชายใส่ผิด โอเคนะ แล้วก็ดู ก็พยายามดูหน้านี่ให้ดีฮะ นี่อยู่ด้านบนนะฮะ อย่าง อย่างรู้สึกว่าเราอย่างผมน้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะฮะตอนนี้ ก็คือ <laughs> จริงๆนะฮะน้ำหนักผมว่าหนึ่งร้อยโลนะครับ ลูกก็คนละห้าสิบกิโล ก็ถือว่ารับน้ำหนักได้นะผมก็เล่นอยู่นะฮะ ก็ลองถลาย อ่าแล้วก็ทรงตัวอยู่นะฮะยังไม่ถึงกับเล่นท่าอะไรนะครับผม เอาแค่แบบเราทรงตัวอยู่บนบอร์ดได้อยู่ก็ โอเคก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะเปลี่ยนล้อนะให้มันรู้สึกว่าเท่ๆนิดนึงนะครับ โอเคเนี่ยฮะนี่ก็ ผมว่ามันก็ถือว่าโอเคนะมันก็โอเค เราก็ค่อยเล่นๆไป บางที นะฮะ กระดูกกระเดี่ยวตอนนี้ก็เมื่อวานก็ไปล้มมานะครับ
พ่อล้มมาเนี่ย
ครับแขนถลอกอันนี้ก็เดี๋ยว เส้นยึดอีกนะฮะก่อนเล่นก็ออกกำลังกายนิด วอร์ม นะครับก็ถือว่าโอเคฮะนี่ลายเรามีแล้ว อ่าแต่ถามว่ามันลื่นมากไหมมันก็พอพอได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะค่อยลงทุนลูกปืนอะไรอีกทีนึง นะครับเอางี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ซ้อมไปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ เอาพอเล่นได้นะฮะเดี๋ยวถ้าค่อยพัฒนากันเอา นี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงช่วงนี้ก็ยังไม่มีคลิปเกี่ยวกับการซ่อมโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ทำรถอะไรเท่าไหร่นะเรายังไม่เจอปัญหาก็เลยยังไม่มีคอนเทนต์นะยังไงก็ กดติดตามทางช่องเราด้วยนะฮะเดอะขุนพล Studio นะจะมีทริคการซ่อมโทรศัพท์ทำรถในชีวิตประจำวันนะฮะตอนนี้ก็เป็นเทรนเกี่ยวกับสเก็ตเตอร์เออสเก็ตบอร์ดนะฮะก็เลยตอนนี้พาลูกเล่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง อ่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยว คลิปมาฝากกัน นะครับผมนายก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับยังไงก็ขออนุญาตกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องเล็กๆของเราให้มัน เติบโตนะฮะเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเราก็จะมา ลงให้ดูกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ เออคิมหันสู้ๆเยี่ยมมาก เออ นั่นแหละ นี่นี่นี่